ตั้งไว้ในการที่จะเพิ่มการลงทุนร้อยละ 15 ต่อปี ดิฉันก็ได้แจ้งให้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบถึงการลงทุนที่ไทยให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เช่น การแปรรูปยางธรรมชาติ พลาสติกชีวภาพ ยานยนต์ เป็นต้น ซึ่งรวมทั้งก็ได้เชิญชวนชาวจีนเข้ามาร่วมในการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในการเชื่อมโยงภูมิภาค เช่น โครงการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย รถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือระบบป้องกันน้ำท่วมในไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีเหวินเจียเปาก็ได้แจ้งให้ทราบว่าฝ่ายจีนมีความสนใจในโครงการเหล่านี้อยู่แล้ว ดังนั้นก็จะได้มีการหารือในรายละเอียดต่อไป และดิฉันก็ยังได้ฝากให้ทางจีนช่วยดูแลนักลงทุนไทยในจีนด้วยค่ะ
在投资方面，泰国鼓励更多的中国投资者到泰国来投资，以实现既定的15%的投资目标。我想问总理介绍的泰方优先重视的投资领域。